Everything is right. Yaris, that's right.
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TOYOTA Drive In Love นะครับกับผมแบมนั่นเองฮะวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬาแห่งชาติศุภชลาศัยนะครับต้องขอบอกว่าตอนนี้นะฮะคนหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะครับเพื่อที่จะมาดูศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ 2015 รอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งปีนี้ครับเป็นการเจอกันนะฮะระหว่างทีมแกร่งแห่งอีสานนะครับของกูปรีอันตรายศรีสะเกษ FC ปะทะกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับต้องขอบอกว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีในวันนี้มันแล้วก็สนุกอย่างแน่นอนครับ
สำหรับวันนี้นะครับสถานที่ที่เราจะมาเชียร์ฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ 2015 ก็อยู่ที่สนามกีฬาศุภชลาศัยซึ่งที่นี่ก็มีศูนย์บริการโตโยต้าอยู่บริเวณใกล้เคียงด้วยนะครับคือโตโยต้ามหานครจะตั้งอยู่บริเวณถนนจตุรทิศครับ
เกมฟุตบอลสุดมันอันยาวนาน สู่ตำนานบทใหม่ยิ่งเร้าใจ สุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่ บอลถ้วยเมืองไทยที่ผู้คนไทยท้า
สำหรับฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกคัพในปีนี้ครับมีความพิเศษกว่าปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าสโมสรที่สามารถคว้าแชมป์ในปีนี้มาครองได้สำเร็จนะครับนอกจากจะได้รับเงินรางวัลเงินสด 5 ล้านบาทกันแล้วนะครับยังได้รับสิทธิ์ในการลงแข่งขันในรายการโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ 2015 ครับที่จะพบกับตัวแทนสโมสรในแถบลุ่มแม่น้ำโขงที่ผ่านรอบต่างๆนะฮะมาจนถึงนัดชิงชนะเลิศครับซึ่งจะเจอกันในวันที่ 20 ธันวาคมนี้นะครับเราจะมีนัดกันที่นี่อีกรอบหนึ่งนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับแชมป์โตโยต้าลีกคัพ 2015 นะครับยังได้ไปแข่งขันชิงถ้วยโตโยต้าพรีเมียร์คัพอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งจะได้พบกับทีมจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะถือว่าเกมนี้เนี่ยมีความสำคัญสำหรับทั้ง 2 ทีมจริง ๆ เลยนะครับ ถ้วยนี้แหละครับที่ทั้งสองทีมนะฮะกำลังลุ้นอยู่สังเกตได้ครับว่าปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไป 3 ปีซ้อนนะครับผมและปีล่าสุดเป็นของ BC เทโรศาสนะมาดูกันซิว่าปีนี้ปี 2015 นะครับจะเป็นของใคร เป็นไงครับร้อนไหมในนั้น มีพัดลมอยู่ในนั้นด้วย พี่ๆสวัสดีครับถามหน่อยนี่กูปีจริงหรือกูปีพัดถิ่นนะเนี่ย
กูปีพัฒน์ถิ่นครับ
มาจากไหนฮะ
ชลบุรีครับผม
แล้วคิดว่าวันนี้ฟอร์มการเล่นจะเป็นยังไงฮะแชมป์แน่นอนครับแชมป์แน่นอนเหรอ
แน่นอนครับวันนี้มาเพื่อแชมป์
มาเพื่อแชมป์เหรอ
ครับผม
กี่ลูกกี่ลูกมีการคาดเดาไหม
เอา 1-0 ก็พอครับ
โอเค 1-0 ขอให้เป็นจริงครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ
โอเค ครับผม
มาจากศรีสะเกษเลยไหมครับเนี่ย โอ้โห มาตั้งแต่กี่โมงฮะ
มาแต่เมื่อวานเลยครับวันนี้มาเมื่อวานเลยครับมาพักที่นี่
เมื่อวานเลย น้องหนูชื่ออะไรเนี่ย น้องมอสค่ะ มาเชียร์ทีมอะไรรู้เปล่า เชียร์ทีมอะไรรู้เปล่า <laughs> และนี่มีตั๋วแล้วทุกคนใช่ไหมครับผม
มีแล้วครับ มีแล้วครับ
รู้หรือเปล่าว่าตั๋วเนี่ยสามารถลุ้นรางวัลได้ด้วย กรอกชื่อนะฮะ แล้วพักครึ่งเนี่ยมีลุ้นทอง ลุ้นทีวี ลุ้นดีวีดีนะฮะ
เยี่ยมครับ เยี่ยมเยี่ยม
โอเค ขอชูป้ายหน่อยศรีสะเกษเฮ้ พี่สวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากชลบุรีบุรีรัมย์แล้วก็กรุงเทพครับผม
โอ้โห มากันทีมใหญ่ขนาดนี้
ครับผม
เชียร์ทุกปีหรือเปล่า
ทุกปีครับ
ทุกปีเลยสุพัชราไสยนี่มาทุกปีเลย
ปีครับผม มาทุกปีครับผม
และ3 ปีที่คว้าแชมป์ไปเมื่อ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็มาหมดเลยนะฮะ
มาหมดเลยครับมาหมดเลยมาทุกครั้งครับมาทุกครั้ง
โอ้โหสุดยอด อย่างนี้แปลว่าปีนี้เนี่ยมั่นใจไหมครับผม
พูดถึงความมั่นใจเต็มวันนี้เต็มที่ครับผมประมาณ 99.99% ครับผม
99.99 นี่เต็มที่แล้วเหรอต้อง 100
เต็มที่แล้วอีก 1% อย่าประมาทครับผมเผื่อไว้ครับผมใช่ครับผมใช่ครับ
เผื่อไว้ <laughs> ดีมาก
บอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอเค พูดถูกแล้วคิดว่าวันนี้เนี่ยลูกกลมๆเนี่ยจะเข้ากี่ลูกครับผม
3-1 ครับสำหรับผม 3-1 ครับวันนี้
และคิดว่าใครเป็นตัวเต็ง
ตูเนสสุชาวแล้วก็มาเชน่าครับผม
เน่โอเค ถ้าเขาดูอยู่มีอะไรจะบอกเขาครับ
วันนี้ผมเป็น FC กัปตันกบครับผมเต็มที่ครับวันนี้กัปตันกบจะชูถ้วยอีกครั้งหนึ่งครับผมเราจะเอาถ้วยไปฝากแฟนๆโก12บุรีรัมย์ทุกคน
เมื่อตอนบ่ายก็ว่าคนเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้เวลาที่ประตูจะเปิดเพื่อให้คนเข้าไปในสนามแล้ว ยิ่งคึกคักเข้าไปใหญ่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องขออนุญาตเข้าไปด้านในเพื่อจับจองที่นะฮะจะได้มีมุมดีๆชมแมตช์นี้กันครับผม
เกมฟุตบอลสุดมันอันยาวนานสู่ตำนานบทใหม่ยิ่งเราใจ สุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่บอลถ้วยเมืองไทยที่ผู้คนไทยทำความมันมีให้เต็มร้อย
Everything is right. Yaris, that's right.
ผมรู้สึกว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่น่าจะรุ่งเรืองที่สุดนะฮะของวงการฟุตบอลไทยในรอบ 10 กว่าปีเลยก็ว่าได้นะครับ ผมเองเนี่ยชอบบรรยากาศกับการที่ได้มาดูฟุตบอลติดขอบสนามแบบนี้นะผมว่าบรรยากาศมันไม่เหมือนกับการดูที่บ้านเลย เราได้เหมือนมาดูกับเพื่อนๆที่มาเชียร์ทีมเดียวกันนะฮะแล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มความสามัคคีนะครับแล้วก็ความสุขของทุกๆคนนะฮะแล้วก็ความ inner ของแต่ละคนนะฮะที่มาเชียร์ในแต่ละทีมก็มีความสุขทุกครั้งเลยครับที่ได้มาเชียร์แบบติดขอบสนามแบบนี้ครับ โอ้ยบรรยากาศที่รอคอยมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้บอกไม่ถูกคือมายืนตรงนี้และเห็นกองเชียร์ของทั้งสองฝั่งคือเต็มสนามจริงๆนะครับแล้วก็ผู้เล่นทั้งสองฝั่งนะครับพร้อมแล้วที่จะเริ่มเล่นนะครับเลือกไม่ถูกจริงว่าจะเชียร์ฝั่งไหนนะครับเพราะว่าชื่นชอบทั้งสองสโมสรทั้งคู่เลยนะครับ เอาใจเชียร์ทั้งคู่จริงๆครับ ตอนนี้เกมเริ่มอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็แต่ละทีมเขาก็ควักมาอย่างเต็มที่นะตั้งแต่นาทีต้นๆเลย ขอดูต่อกันนะ เฮ้ย โอ้ย ไม่ถึงครึ่งทางของครึ่งแรกนะครับผมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์นำไปแล้ว 1-0 นะครับผมโอ้ฝั่งนี้ความมั่นใจก็มีเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะ แต่แน่นอนนะครับศรีสะเกษเขาไม่ยอมแพ้นะครับจัดเต็มเหมือนกัน ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ 1-0 นะครับซึ่งปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์นำไปก่อนนะครับผมตอนนี้พักครึ่งอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะไม่ลุ้นนะครับเพราะว่าจะมีการจับรางวัลนะครับลุ้นให้กับแต่ละคนในแต่ละโซนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทองนะครับทีวีเครื่องเล่น DVD ต่างๆนะครับรวมมูลค่ากว่า 200,000 บาทกันเลยนะฮะตอนนี้กำลังจับกันอยู่นะฮะเดี๋ยวขอลุ้นก่อนว่าผมอาจจะมีเสียงผู้โชคดีด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ลงทะเบียนไปก่อนเกมจะเริ่มนะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ไม่เลือกฝั่งจริงๆครับเพราะว่าเป็น2ทีมที่อยู่ในดวงใจผมจริงๆนะครับผมครึ่งหลังเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็ย้ายมาอยู่ฝั่งของศรีสะเกษ FC กันบ้างนะครับ และแล้วครับ 90 นาทีหมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ทราบกันไปแล้วกับแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ 2015 นะครับ เป็นของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โอ้โห และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ คุณเนวินชิดชอบในสวัสดีครับผม เป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้เป็นแชมป์อีกปีหนึ่ง
ก็ เป้าหมายในปีนี้ก็แน่นอนครับสำหรับถ้วยนี้ไม่ใช่แค่เป็นแชมป์โตโยต้าลีกครับแต่เป้าหมายคือต้องเป็นแชมป์แม่โขงครับเพื่อรักษาความเป็นเบอร์หนึ่งของฟุตบอลไทยในอาเซียน
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณโตโยต้านะครับที่จัดถ้วยนี้ขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ การจัดให้มีแม่โขงครับเพื่อเป็นบทพิสูจน์ว่าใครคือฟุตบอลเบอร์หนึ่งของอาเซียน แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจทั้งอยู่ที่บ้านและทั้งที่นี่ขอฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับวันที่เราเล่นแม่โขงครับเรารู้ว่าเราเป็นตัวแทนของสโมสรจากประเทศไทยหน้าที่ของเราคือเอาแชมป์แม่โขงครับหรือแชมป์อาเซียนไว้กับประเทศไทยครับ
มาพิสูจน์ความยิ่งใหญ่
พี่สุชาครับสวัสดีครับ เป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้หลังจากเกมจบไปแล้วคว้าแชมป์มาได้
ก็แน่นอนครับดีใจครับที่พวกเราสามารถคว้าแชมป์กลับไปบุรีรัมย์ได้ซึ่งปีที่แล้วเราพลาดแชมป์มานะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะที่ทุ่มเทเล่นแล้วก็ช่วยกันเล่นในวันนี้นะครับแล้วก็จนสามารถเอาชนะได้แล้วก็เอาถ้วยกลับไปบุรีรัมย์ได้แน่นอนว่าสิ่งอื่นใดก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกๆคนนะครับที่มาให้กำลังใจมาส่งเสียงเชียร์กันเหมือนเดิมแน่นเหมือนเดิมเหมือนพวกเราได้เล่นในบ้านนะครับยังไงก็ขอบคุณมากจริงครับ
ครับผม สำหรับวันนี้ครับน่าเสียดายเหลือเกินนะครับหมดเวลาแล้วในรายการ TOYOTA Drive In Love นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลาไปด้วยบรรยากาศความสุข แล้วก็บรรยากาศชัยชนะนะครับ กับทีมนี้เลยนะครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับผมได้ไปแล้วนะครับกับแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพ 2015 นะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ